การจัดอันดับค่าแรงขั้นต่ำในภูมิภาคอาเซียน อาจแตกต่างกันไปตามประเทศ และข้อมูลอาจเปลี่ยนแปลงตามนโยบายรัฐบาลในแต่ละปี ค่าแรงขั้นต่ำในแต่ละประเทศมักจะสะท้อนถึงระดับเศรษฐกิจการพัฒนา และต้นทุนการดำรงชีวิตของประชากรในประเทศนั้นๆ ต่อไปนี้คือ สิบ ประเทศในอาเซียนเรียงลำดับจากค่าแรงขั้นต่ำน้อยที่สุดไปมากที่สุด ข้อมูลอิงจากปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่ง เมียนมา ค่าแรงขั้นต่ำ สี่พันแปดร้อย จาต่อวัน หรือ สองจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดสิบสาม บาทต่อวัน เมียนมามีค่าแรงขั้นต่ำต่ำที่สุดในอาเซียน เนื่องจากเศรษฐกิจที่ยังไม่พัฒนาเต็มที่และการเมืองที่ไม่มั่นคง สอง ลาว ค่าแรงขั้นต่ำ หกแสนสองหมื่นหกพัน กีบต่อเดือน หรือ สี่สิบห้า ดอลลาร์ ยู เอส ดี ต่อเดือน หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทต่อเดือน ลาวเป็นหนึ่งในประเทศที่ค่าแรงขั้นต่ำต่ำที่สุดในภูมิภาค โดยค่าแรงเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ประมาณ สอง ดอลลาร์ ยู เอส ดี สาม กัมพูชา ค่าแรงขั้นต่ำ สี่สิบสาม ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาทต่อเดือน เฉพาะอุตสาหกรรมเสื้อผ้า กัมพูชาให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมเสื้อผ้า ซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักของประเทศ แต่ค่าแรงยังคงต่ำเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน สี่ ฟิลิปปินส์ ค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อยเจ็ดสิบถึงห้าร้อยเจ็ดสิบ เปโซต่อวัน หรือ เจ็ด ดอลลาร์ถึง สิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน หรือประมาณ สองร้อยสามสิบสอง บาทถึง สามร้อยหกสิบห้า บาทต่อวัน ค่าแรงขั้นต่ำในฟิลิปปินส์แตกต่างกันไปตามภูมิภาค โดยกรุงมะนิลาและเขตเมืองใหญ่มีค่าแรงสูงกว่าพื้นที่ชนบท ห้า เวียดนาม ค่าแรงขั้นต่ำ สามจุดเก้า ถึง ห้าจุดสี่ ล้านดงต่อเดือน หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ถึง สองร้อยสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน หรือประมาณ ห้าพันหกร้อยห้าสิบห้า บาท ถึง เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาทต่อเดือน เวียดนามแบ่งค่าแรงขั้นต่ำออกเป็น สี่ เขตตามภูมิภาค โดยเขตเมืองใหญ่อย่างฮานอย และโฮจิมินห์มีค่าแรงสูงกว่า หก อินโดนีเซีย ค่าแรงขั้นต่ำ สี่จุดแปด ล้านรูเปียต่อเดือน หรือ สามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ยู เอส ดี ต่อเดือน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบห้า บาทต่อเดือน อินโดนีเซียมีค่าแรงขั้นต่ำแตกต่างกันไปตามจังหวัด โดยจาการ์ตาและบาหลีมีค่าแรงสูงกว่าพื้นที่ชนบท เจ็ด ไทย ค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวัน หรือ สิบ ดอลลาร์สหรัฐ ไทยปรับค่าแรงขั้นต่ำในปี สองพันยี่สิบสาม เป็น สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวันทั่วประเทศ โดยบางพื้นที่อาจมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในอนาคต แต่ปี สองพันยี่สิบห้า ค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มเป็น สี่ร้อย บาทต่อวัน แปด มาเลเซีย ค่าแรงขั้นต่ำ หนึ่งพันห้าร้อย ริงกิตต่อเดือน หรือ สามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่ง พันหกร้อยสี่สิบสาม บาทต่อเดือน มาเลเซียมีค่าแรงขั้นต่ำที่สูงกว่าหลายประเทศในอาเซียน โดยเฉพาะในเขตเมืองและอุตสาหกรรม เก้า บรูไน ค่าแรงขั้นต่ำ ไม่กำหนดค่าแรงขั้นต่ำ บรูไนไม่มีการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำอย่างเป็นทางการ แต่โดยเฉลี่ยแล้วชาวบรูไนมีรายได้สูงเนื่องจากทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ สิบ สิงคโปร์ ค่าแรงขั้นต่ำ ไม่มีกฎหมายกำหนดค่าแรงขั้นต่ำ สิงคโปร์ไม่มีการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำอย่างเป็นทางการ แต่ค่าแรงเฉลี่ยต่อเดือนสูงมาก โดยอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ เอส จี ดี หรือ สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บาทต่อเดือน สรุป ค่าแรงขั้นต่ำในอาเซียน แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างประเทศที่มีเศรษฐกิจพัฒนาแล้วเช่น สิงคโปร์และประเทศที่กำลังพัฒนาเช่น เมียนมา แม้บางประเทศจะไม่มีการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำอย่างเป็นทางการ แต่ค่าแรงเฉลี่ยในประเทศเหล่านั้นมักสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้าน